สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดถนนตากสินอำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกุมภาพันธ์ ชักโครกซูโม่สีขาวปกติ 2,200 บาท จัดเต็มเหลือชุดละ 1,990 บาท สีทาฝ้า ICI Inspire ปกติ 1,450 บาท จัดเต็มเหลือถังละ 1,150 บาท ปูนกาวปูกระเบื้องยี่ห้อ TPI M500 ปกติ 120 บาท จัดเต็มเหลือถุงละ 94 บาท ทินเนอร์ไซโก้ฉลากแดง ปกติ 650 บาท จัดเต็มเหลือปี๊บละ 570 บาท บล็อกแก้วลายแก้วคลื่นทะเล ปกติ 45 บาท จัดเต็มเหลือก้อนละ 44 บาท โถราดน้ำยี่ห้อสตาร์สีขาว ปกติ 2,000 บาท จัดเต็มเหลือชุดละ 1,370 บาท โม่ผสมปูนขาเตี้ยขนาดครึ่งถุง ปกติ 9,900 บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ 8,770 บาท ประตู UPVC ขนาด 80 คูณ 200 ปกติ 2,200 บาท จัดเต็มเหลือบานละ 1,990 บาท ปั๊มน้ำกลมยี่ห้อฮิตาชิขนาด 100 วัตต์ ปกติ 4,850 บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ 4,200 บาท สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวทุก 1 ตัน แถมฟรี M150 1 ขวด พิเศษสำหรับลูกค้าสมาชิก ซื้อสินค้าครบทุก 500 บาท รับคูปองแจกแรงรุ่นเร็วมอเตอร์ไซค์ CBR และของรางวัลอีกมากมาย พิเศษตลอดปี 59 ช็อปปั๊บรับทอง รับไปเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสะสม เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 10,000 บาท รับบัตรของขวัญมูลค่า 200 บาท เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 30,000 บาท รับพัดลม 1 ตัว เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 100,000 บาท รับไมโครเวฟ 1 เครื่อง เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 150,000 บาท รับทองคำหนัก 1 สลึง เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 200,000 บาท รับทองคำหนัก 2 สลึง ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ลงพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน เพื่อทำการตรวจสารพันธุกรรม DNA ให้แก่ราษฎรไร้สถานะ และประสบปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎร เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์กระบะขับกินเลนมาด้วยความเร็ว พุ่งชนรถยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็ว พุ่งชนร่างปลิวตกกลางถนน บาดเจ็บ 10 กว่าราย ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมา ทางช่องรายการที่ 4 ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ลงพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เพื่อทำการตรวจสารพันธุกรรม DNA ให้แก่ราษฎรไร้สถานะ และประสบปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎร เพื่อแก้ไขปัญหาสถานะและสิทธิของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร ปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ พันตำรวจโทสุพจน์นาคเงินทอง ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่ปรึกษาสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ นายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และโฆษกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เพื่อทำการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม DNA แก่ราษฎรไร้สถานะ และประสบปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎร ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ประสบปัญหาสถานะสิทธิจากหลายอำเภอ ภายในจังหวัดจันทบุรี รวมจำนวน 120 คน และคู่ตรวจ 98 คน รวมทั้งสิ้น 218 คน เข้ารับการตรวจสารพันธุกรรม ซึ่งเป็นไปตามกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม มีความเห็นร่วมกันที่จะประสานความร่วมมือในการดำเนินการแก้ไขปัญหา สถานะและสิทธิของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร ซึ่งไม่มีชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนบ้าน ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสนับสนุนให้ได้สัญชาติไทย จากนั้นคณะดังกล่าวได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 77 หมู่ 8 ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน เพื่อนำบัตรประจำตัวประชาชนไปมอบให้กับนายธานินมั่นดี โดยมีนายพีรณัฐรัตนวรโอภาส นายอำเภอโป่งน้ำร้อน เป็นตัวแทนมอบให้ สำหรับการได้มาของบัตรประจำตัวประชาชนครั้งนี้ ถือเป็นการต่อสู้มานานเกือบ 40 ปี ก่อนหน้านี้ นายธานินทร์ มั่นดี ต้องสูญเสียสิทธิประโยชน์หลายประการ อาทิ ด้านการศึกษา และรวมถึงการรักษาพยาบาลตามที่ควรจะได้รับ หลังจากที่ต้องประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ จนกลายเป็นผู้พิการเมื่อช่วงปลายปี 2557 ที่ผ่านมา นอกจากนี้ทางคณะทีมแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ยังได้ทำการจัดเก็บสารพันธุกรรมของนายพิษณุ นุชพงศ์ อายุ 37 ปี น้องชายของนายธานินทร์ ซึ่งมีปัญหาบกพร่องด้านสติปัญญาด้วย ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการทำบัตรประจำตัวประชาชนต่อไป ขณะที่นายพีรณัฐ รัตนโอภาส นายอำเภอโป่งน้ำร้อน ได้เปิดเผยว่า การตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมครั้งนี้ เฉพาะพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน มีประชาชนเดินทางมาร่วมตรวจจำนวน 53 ราย และคาดว่าจะยังมีตกหล่นอีกกว่า 50 ราย ซึ่งจะพยายามประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการให้ครบทุกราย เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะ จังหวัดจันทบุรีแถลงข่าว การดำเนินการก่อสร้าง เส้นทางจักรยานสายท่าแฉลบ และลงนามสัญญาก่อสร้าง แล้วเสร็จเดือนสิงหาคม 2559 ค่ะ ที่ห้องประชุม 2 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ ปริสุทธโธเหมทานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วย นายทิคำพร สุทธิอุดมรัตน์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรี นายธเนศ เทียนนันท์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี และผู้แทนห้างหุ้นส่วนจำกัดจันบูรพัฒนกิจ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการดำเนินการก่อสร้าง เส้นทางจักรยานสายท่าแฉลบ ที่กรมพละศึกษากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนดำเนินการเพื่อประโยชน์ในการออกกำลังกายและการท่องเที่ยว ระยะทาง 5.934 กิโลเมตร เริ่มต้นจากแยกค่ายเนินวง ไปถึงบ้านท่าแฉลบ ตำบลบางกระจะ อำเภอเมือง การดำเนินงานก่อสร้างเป็นการขยายไหล่ทางข้างละ 1.5 เมตร โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานแขวงทางหลวงชนบท จังหวัดจันทบุรี เป็นผู้สำรวจและออกแบบการก่อสร้าง และมีห้างหุ้นส่วนจำกัด จันบูรพัฒนกิจ เป็นผู้ชนะการประมูลประกวดราคาด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ในวงเงิน 10,736,800 บาท เป็นราคาต่ำกว่าราคากลาง มีระยะเวลาในการดำเนินงาน 150 วัน นับจากวันลงนามในสัญญา กำหนดแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคม 2559 ซึ่งภายหลังแล้วเสร็จ จังหวัดจันทบุรี เตรียมจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2559 ค่ะ เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์เก๋งพาเพื่อนกลับจากขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพวง บนยอดเขาคิชกูฏ ขากลับรถเกิดเสียหลักหมุนไปฟาดกับต้นไม้ข้างทาง บาดเจ็บ 4 รายค่ะ เมื่อเวลา 9:20 น.ของวันที่ 13 มีนาคม 2559 ศูนย์วิทยุกู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนต้นไม้ บริเวณหมู่ 7 ตำบลชากไทย อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี มุ่งหน้าเข้าตัวเมือง ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายและติดภายใน หลังรับแจ้งจึงได้พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี รีบรุดตรวจสอบ ทันทีที่กู้ภัยถึงที่เกิดเหตุ พบรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาว หมายเลขทะเบียน ดชดานหนู 6397 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ที่อยู่ในสภาพพุ่งอัดชนก๊อปปี้กับต้นไม้ข้างทาง สภาพพังเสียหายทั้งคัน ตรวจสอบภายในรถฝั่งคนนั่งซ้าย พบผู้ได้รับบาดเจ็บหญิง 1 ราย โดยขาทั้งสองข้างติดอยู่กับคอนโซลรถ นอนร้องด้วยความเจ็บปวด ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัดถ่าง เร่งนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาเป็นการเร่งด่วน โดยหลังจากใช้เวลาประมาณ 20 นาที ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถช่วยเหลือนำออกมาได้เป็นผลสำเร็จ สภาพขาทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้บาดเจ็บที่มาด้วยกันอีก 3 ราย ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการช่วยเหลือนำออกมาจากรถก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนจะปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามนางสาวนุจรีใจสิงห์เพื่อนคนเจ็บได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองพร้อมเพื่อนๆ ได้ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพวง บนยอดเขาคิชกูฏ ระหว่างขากลับและมาถึงที่เกิดเหตุ รถเพื่อนของตนเองได้พยายามเร่งเครื่องเพื่อจะแซงรถของตน ซึ่งระหว่างแซงนั้นได้มีรถวิ่งสวนทางมาทำให้รถของเพื่อนตนเองต้องหักหลบ และเกิดเสียหลักหมุนไปฟาดกับต้นไม้ข้างทาง จนทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าว จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นคาดว่าผู้ขับขี่รถยนต์คันเกิดเหตุดังกล่าว น่าจะแซงแล้วไม่พ้น จึงหักหลบก่อนที่รถจะเสียหลักหมุนไปฟาดกับต้นไม้ เคราะห์ดีที่ผู้บาดเจ็บคาดเข็มขัดนิรภัย จึงไม่กระเด็นออกมาจากตัวรถ อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการตรวจสอบร่องรอยหลักฐานในที่เกิดเหตุ พร้อมกับสอบปากคำพยานและผู้บาดเจ็บเพิ่มเติม ในการสรุปหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
เราทุกคนรู้กันดีอยู่ว่า เมื่อจะข้ามถนน ก็ต้องข้ามตรงทางข้ามหรือทางม้าลายเสมอ แต่ทำไม เมื่อข้ามถูกที่แล้วก็ยัง ถ้าคุณยังไม่หยุด แล้วใครล่ะ ที่จะหยุดอุบัติเหตุเหล่านี้ มาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับพวกเรา Stop for Step
ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะขับกินเลนมาด้วยความเร็ว พุ่งชนรถยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็ว พุ่งชนร่างปลิวตกกลางถนน บาดเจ็บ 10 กว่ารายค่ะ เมื่อเวลา 11:50 น.เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บหลายราย และมีผู้บาดเจ็บติดภายใน บนถนนสายเขาระยามุ่งหน้าวัดชำโสม หลังรับแจ้ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี พร้อมด้วยอุปกรณ์ตัดถ่าง รีบเดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุ และหลังจากตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย กระเด็นกระจัดกระจายบนพื้นถนน ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านที่ประสบเหตุ ต่างเข้ามาช่วยเหลือทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ตรวจสอบภายในรถยนต์กระบะมิตซูสตาด้าสีเขียว หมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอธง 7992 จังหวัดนนทบุรี สภาพด้านหน้ารถพังเสียหาย โดยมีนายบุญส่งน้อยก้อม อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 58/9 หมู่ 4 ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นคนขับที่อยู่ในสภาพร่างติดภายในรถ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัดถ่าง เร่งนำร่างของนายบุญสงผู้บาดเจ็บออกมาเป็นการเร่งด่วน โดยหลังจากใช้เวลาประมาณ 20 นาที ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำออกมาได้เป็นผลสำเร็จ ก่อนรีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งโรงพยาบาล ใกล้กันพบรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน นเนนกไก่ 483 จังหวัดกรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้ารถพังเสียหายเช่นกัน ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามภรรยาของนายบุญสงฆ์ทราบว่านายบุญสงฆ์พร้อมญาติพี่น้องหลายคนได้ขับรถมาจากจังหวัดสมุทรปราการเพื่อจะขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงบนยอดเขาคิชกูฏและเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถยนต์ที่วิ่งมาจากคิชกูฏเพื่อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอยู่ๆรถยนต์คันดังกล่าวก็ได้ขับวิ่งกินเลนเข้ามายังเลนของตนเองก่อนจะพุ่งชนเข้าอย่างเต็มแรงจนร่างของนายบุญส่งติดภายในส่วนญาติที่นั่งมาหลังกระบะต่างปลิวกระเด็นตกลงพื้นได้รับบาดเจ็บดังกล่าวอย่างไรก็ตามหลังการตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำพยานแวดล้อมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมยังโรงพักเพื่อนำมาประมวลกับพยานหลักฐานในการสรุปสำนวนคดีก่อนจะให้ความเป็นธรรมแก่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคตะวันออกและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีค่ะ ด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบคุณภาพงานบริการลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าโดยมีการเปิดจุดให้บริการลูกค้าเพิ่มช่องทางการชำระค่าไฟฟ้าปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีได้เพิ่มช่องทางการให้บริการรับชำระค่าไฟฟ้าณจุดบริการ PEA Shop ห้างเทสโก้โลตัสจังหวัดจันทบุรีโดยเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาฟรีค่าธรรมเนียมพร้อมลุ้นรับรางวัลทุกเดือน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนกุมภาพันธ์ ชักโครกซูโม่สีขาวปกติ 2,200 บาท จัดเต็มเหลือชุดละ 1,990 บาท สีทาฝ้า ICI Inspire ปกติ 1,450 บาท จัดเต็มเหลือถังละ 1,150 บาท ปูนกาวปูกระเบื้องยี่ห้อ TPI M500 ปกติ 120 บาท จัดเต็มเหลือถุงละ 94 บาท ทินเนอร์ไซโก้ฉลากแดง ปกติ 650 บาท จัดเต็มเหลือปี๊บละ 570 บาท บล็อกแก้วลายแก้วคลื่นทะเล ปกติ 45 บาท จัดเต็มเหลือก้อนละ 44 บาท โถราดน้ำยี่ห้อสตาร์สีขาว ปกติ 2,000 บาท จัดเต็มเหลือชุดละ 1,370 บาท โม่ผสมปูนขาเตี้ยขนาดครึ่งถุง ปกติ 9,900 บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ 8,770 บาท ประตู UPVC ขนาด 80 คูณ 200 ปกติ 2,200 บาท จัดเต็มเหลือบานละ 1,990 บาท ปั๊มน้ำกลมยี่ห้อฮิตาชิขนาด 100 วัตต์ ปกติ 4,850 บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ 4,200 บาท สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวทุก 1 ตัน แถมฟรี M150 1 ขวด พิเศษสำหรับลูกค้าสมาชิก ซื้อสินค้าครบทุก 500 บาท รับคูปองแจกแรงรุ่นเร็วมอเตอร์ไซค์ CBR และของรางวัลอีกมากมาย พิเศษตลอดปี 59 ช็อปปั๊บรับทอง รับไปเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสะสม เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 10,000 บาท รับบัตรของขวัญมูลค่า 200 บาท เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 30,000 บาท รับพัดลม 1 ตัว เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 100,000 บาท รับไมโครเวฟ 1 เครื่อง เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 150,000 บาท รับทองคำหนัก 1 สลึง เมื่อซื้อสินค้าป้ายทองครบ 200,000 บาท รับทองคำหนัก 2 สลึง ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ